อ่ะไปฉุบชนะเริ่มก่อน นี่เริ่มก่อน
โอเค
เปลี่ยนสาม
ตัวเลยที่เจ็ด เปิดเจ็ด
ประมาณสามอ่ะ
ได้
เปลี่ยนหนึ่ง
หมดที่มือเลย
ผมอะไรผมมันกัดไม่เป็น
ส
ผมมันแค่โปโลแม่ผม
สนใจไหม
ได้นะ
รอแป๊บ
เธอจวนหนึ่ง
นี่เลย
จวนหนึ่ง
โอกาส
เปิดห้า
ทันเดอร์
หาสามขึ้นมือใบหนึ่ง
ตัวไหลเก่งยังอ่ะ
อันนี้เป็นสามเอาขึ้นมือ
เอาสปาร์คแอโร่หรือเวอร์มิเลียนขึ้นมือเอาสปาร์คแอโร่
ทิ้งมือหนึ่งใบ
โอเค
ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งครับจั่วตัวเริ่มหนึ่ง
ทิ้งไปนี่เลยผ่านเลย
พิกชิว
ถ้าเป็นจั่ว
โอเคครับโซบาโจ
ครับตัวเริ่มจั่วหนึ่ง
อันนี้บวก5,000
แล้วก็ฟิกชิว
ผ่านแล้ว
16ไปนะ
ผมจะต้องเจอ
25ไปนะ
เข้า
ตอนนี้25
เข้าเลย
ก็
ก็ทิกเกอร์พลังจวน
ไปครับ
เข้าเทิร์นจั่ว
9 28
เจอเข้า
โอ้โหวันที่7
ไม่เจอ
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งเปิดหกหาสามขึ้นมือใบหนึ่ง
ผมไม่ได้กลับบ้านผมทำงานต่อ
ก็คือชัดเก้ามันก็จบเลยแต่ยากอยู่
พี่ฝันเลยหรือเปล่าพี่เบียร์เนี่ยตาม curve พี่จักใช่ไหม curve เนี้ย curve พี่เบียร์
น้อง
กาไอคี
บวกพลังไป6,000
น่าจะอีซี่ตาม curve
ผ่านเลยครับ
ไม่เจอ
กลับได้กล่องเคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่ง
เครียดเลยเครียดเลย
แล้วก็ดิไคเซอร์เวอร์มิเลียนเดอะบัตครับส่วน
เอาตายแล้วเนี่ย
ทันเดอร์วาเลต
ผ่านเทิร์นเลย
เอาไงให้ตายก่อน
ไม่เจอ
ได้คอนฟอนมันยาก
แต่ดอกเลยฟอน
ชี้อยู่ว่า12
ไอ้จ่า
โซบะครับรีไทายตัวเองจำไรครับ
มิดเลย
เรือฟอลสกิลเรือฟอล
สเต็ปจวน
สกิลเล็ก
คนที่ยังเรียนเก่งอยู่เดี๋ยวเล่นเดโม่อะไร
โอเค ใบนี้มาลงบวก5,000โม่กองคู่แข่งหนึ่งใบ
19ตีแบนใช่ไหม
เข้าสกิลรีไท
บวกหนึ่งได้
อาวิชิลเลอร์
เป็นสอง
คีแวนพลังข้าง
เป็น28เลยนะ
ไม่มีทิก
อันนี้
อุ้ยไม่เป็นไร 21เข้าอยู่ขอมาห้าใบเอาไปหนึ่ง
ใช่ 9 อันนี้เช็คหน่อย
บ้านหนึ่งเอาเข้าโซครับบวกหมื่นบวก
counter blast หนึ่งโม่กองสองใบ
โอ้ยสองฮิวสอง
บวก
ยีราฟ
มี normal unit ถูกโม่ด้วยความสามารถนี้จะเขากัดข้างนี้
สองจีสองยีราฟอะไร
2-2 2 ทีครับสามใบ
สองใบ
พอดอกมาสองใบเป็นเจ็ด
คนนี้เท่าไหร่
25 สามใบตีแหวน
17 ครับ โทษครับ
แวนโอกาสเลยฮะ
อ๋อเดี๋ยว
อันนี้
ของดี
โลกาครับ
ของดี
20ครับ
ของดี
ถ้าฮิตแวนบวกอีก5,000
แดม
ไม่มี
หนึ่งแดมที่แวน
ไม่อะไรครับ
ชาร์จเลยชาร์จเลย
รอพลัง
ดี
ไม่เข้าผ่านเลย
เดี๋ยว skill นี้เมื่อเสกเปลี่ยนในช่องแวนเวลาลง
หาฮิวเหรอหาฮิวเหรอ
ดีจริงจริงทำไมคุณรู้อ่ะทำไมคุณรู้
มา อันนี้22ครับ
ทำไมคุณรู้
อันนี้จบเทิร์นยิง
อันนี้
ไม่ยิงครับเพราะว่าผมไม่ได้โซบาร์
อันนี้ 19 29
อุ้ย
skill วิกเตอร์ครับเปิด 7
ยัง
ในตัว
23
แต่ว่าน้ำมันต้องทิ้งมือไงแต่อันนี้มันไม่ต้องทิ้งไง
30,000ฮะ
สองที
29
อันนี้30
ไม่เจอไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่บอกพลังใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่
ดอ
เจอผ่านแล้วฮะ มือกี่ใบฮะ
ไม่มีครับจั่ว
อีกแล้วหูอีกแล้วในคีคีเหรอคีคีเหรอ
6 ใบ
นี่
โจมตีครับ
ดอฮิวดอฮิวเลยนะ
เทคครับเปิด 5
อุ้ย สองทิกเกอร์สินะของกองอ่ะ
โจมตีครับ30,000
เจ็ด ลงสนาม
ของกองสองทิกเกอร์เหรอ
เปิดหนึ่งเปิด5ใบ
ผ่านครับ
ไม่บอกใครเลยนะทำไมคุณรู้
โอ้ เหลี่ยมเหลี่ยมเกินเหลี่ยมเกิน
บอกใครเลยนะทำไมคุณรู้
ก่อนก่อน
ได้3,000 3,000
จะได้สองทิกเกอร์นะ
เทคตัวนี้ก่อนอันนี้ผมไว้ไป ตัวนี้บวกหมื่นครับตัวนี้ลงมา
อันนี้มือนี้ไม่เจอ ใช่สับ5ใบแล้วก็ใบใต้กล่อง
อุ้ย โอเค
13แวนการ์ดนะครับ
กาสองเลนล่างปล่อยเลนบน
ครับผม
ดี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 
ทีเดียว ครับผม
มีตัวนี้อยู่ในจุด
30แวนครับ
27,000ทิสกิล
อันนี้32 32ก็ทิก42ถ้าบวกฮิตถ้าคนนี้ฮิต
ใช่ใช่
อันนี้24 34
ไม่
เริ่มมีอะไรกัน
ยังไม่เกรดสามยังไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้บวกพลัง
ลงสนาม
ได้ตัวเอง
13โอเค
19
การ์ด3ใบ
22 32
บอด
กดเกอร์
เหมือนเทคนี้เหมือนกันชี้คนนี้บวกเลย
19อ่ะ 32
8 8 8
ตัวนี้ครับเลสตัวเองครับเปิด top deck คนละใบถ้าเกรดเยอะกว่า
รูอาร์ต
27
อันนี้ขึ้นมือ
เข้าโซน
ขอให้หมดอย่าให้เหลือ
เมื่อลงสนามแสดงการ์ดให้มือสุดสองเป็นแบนซีขึ้นมือถูกแสดง
กินนอกเทิร์นได้ปะ
ไม่
23 31 2ทีฮะ
เยี่ยม
โตได้สาม
7 22
คี
ทิ้งมือหนึ่งใบ
สองไปหกได้ไหมนะ
ฝันอีกแล้วทำไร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 
47
ผ่านเลยครับ
2
<laughs>
ไม่มีจบการต่อสู้ปาร์ตี้
โปรเทค
ลาย3ส่วน 2
บันนี่เลสค่ะ กลับใต้กล่อง counter charge หนึ่งใบ
สแตนเป็นได้บวกหนึ่งเจ็ดตัว นี้
counter blast หนึ่งแปะเคเดนมาร์เกอร์สองใบ
บวก5,000นี้เป็น
ใส่สองตัวหลัง
28 3 ได้
กับตัวนี้
Battle Phase 14 ตี
ฮิวครับฮิว พลังให้ข้างนี้
ขอ 5,000
อ่ะ โชว์จั่ว
24ตี
ก็เนี่ยถอด
อันนี้ 27
ยัด
เทคครับ32,000คาราบาล
ตี van skill บอกว่า soul blast หนึ่ง
ถอนเอาว่าก่อน
ตี
เป็น
บวกพลัง6,000ตามเคเดิลในสนามมีอยู่สองใบบวกไป 12,000
เมื่อกี้มีการ 5,000อันนี้ก็บวกอีก 5,000
อุ้ย
เทคคนนี้
เป็น 21,000ถ้าพลังถึง 20,000ได้จั่วหนึ่ง
ทำไมไม่เล่นท่านี้ ตาม curve อะ
จั่วหนึ่งใบ
21,000
ใช่21,000ขอหมื่นเดียว
curve ผมเหรอ
จะ32,000ครับ
ไม่ยากไม่ยาก curve ผมนี่ไงนี่ไง
ไม่กัดใส่ซ้ำได้
เออนี่ไงตาม
12 van ครับ
curve
22,000
12 van skill ค่าไปนี้ทิ้ง
ผมรู้ว่าพี่หาของได้ ไอยู
ใช่
อืม
12
17 van ครับเทคคาราบาลหนึ่ง
มือมีเท่าไหร่
เอา 17ก็ได้ของมันห้า
6ครับ
ลืมไปมีตัวไหนยังไงครับ
van กับ rear ที่ลงมาบวกหมื่น
แค่15,000
รอครับ
ไม่กดเทค
เทคเมื่อคอคอหนึ่ง
ตีเลย
22,000
ไม่กล้าครับ
เทคเมื่อคอครับโซบาร์
แล้วก็ตัวนี้บอกว่า rear guard ในคอลัมน์เดียวกันที่อยู่แถวหลังคอลัมน์จะ stand ไม่ได้ใน
แดม บวก 3,000 27 ครับ
stand phase
ไม่มี
นกกาพี
เหลือหมาป่าอีกสองตัวหรือสองตัว
ไม่มี
19 van ครับ
แดม
38ครับ
อ่า
2 ที่
ยาย
ตี van บวกเหมือนเดิม
พลังแวนครับ
soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งใบเป็น21,000
ที่พลังแวน
เป็น
โซ 32
แพ้แล้ว
22,000 van ค่ะ
กาครับ
ผ่านเลยค่ะ
การเป็นการ
ข้างหลัง stand ได้หมดยกเว้นตัวนี้
คุณจั่ว
สวัสดีครับ อย่างน้อยก็ยังชนะฮาวาสวะ
ลงครับ
โดนฮาวาสกระทืบมาหลายตาเมื่อก่อน
โซบัส
ตอนเพิ่งออกใหม่ๆโอ้โห
จำไรตัว
เห็นนะมีจิ้งจอกอีกตัวนึงอ่ะเห็นนะ
เอาไปลองเล่นฮาวาส เอาอะไรไปกระทืบก็ตายวะ
spoil อ่ะ
ยกเว้นแต่แบบเขาจะเลนไม่ครบ
spoil จิ้งจอกผมรู้เหรอเห็นไหมจิ้งจอกเหรอ
ชี้ตัวนี้บวก 5,000 ถ้าลงช่องที่4
รีไทายครับ
ผมก็คิดเลย
เวอร์มิเลียนตีแถวนี้
อุ้ยหมดแล้ว
ถ้าไม่มี
สองใบ
โอเค
เพิร์สูตรขึ้นมือแล้วเอาออกจะตายเป็นฮาวาสเอจะตายเป็น
สองใบแถวล่าง
อยู่วันที่สามอยู่วันที่
ฮาวาสไง
แล้วก็แวน
สาม อยู่วันที่สาม
14
ใช่ครับ
intercept
ยังไง
ถ้าเวอร์มิเลียนตี
เอาไงดีเอาไงดี
ยกเปลี่ยนเทคแวนการ์ดจากรีไทายเป็นบายแทนนะ
14 ตัวนี้ถ้าแถวหน้าเต็มคว่ำหนึ่ง
เย่จอด
ตัวนี้ลุกครั้งแรกบวกหมื่น
แล้วก็ทูจั่ว ใช่
14
เท่าไหร่
5,000 17
แวนจะตีทั้งหมดนะครับ
เป็น24
15,000
นี่ทิกเกอร์หลังนะ
งานเกิดแล้วงานเกิดแล้ว
อันนี้ให้15,000
12,000
ยัดครับ สกิลแวน
ทำไมจะไม่ปล่อยตอน
บวก 5,000บวกได้โซบา
นี้ จับ
โซ
ตรงนี้บอกว่าครั้งที่สอง soul charge
ถ้าโปรเทคแวนแล้วตัวใหม่
โซบาเป็นหนึ่งใบ
ไม่บวก
อันนี้ไม่มีได้อันนี้เป็นสาม
ใช่ครับ
ณปัจจุบันตรงนี้ไม่รวมตัว
ใช่
อันนี้เป็นสาม
บวก
พี่เวียจะดี
ไม่มีครับ
ได้แค่นี้
ไม่มีครับ
สี่ใบ
ชื่อเจ้าอี บราสก้า
วิ่ง24
เอาลงนี้ว่ะ
13 skill soul blast หนึ่ง
ยิงตัวเองหนึ่ง damage
ตัวเองบวก5,000เป็น13
หมื่น
แวนติดแวนซิจั่วอีกครั้งนี้
ยิงหนึ่ง
ลุกขึ้นมาเป็นครั้งที่สาม
ตีครับ 2-2
4 34 34 van ไม่เอา
ไม่ครับ
ดาวพลังเลย
ผ่าน
สองที่ สี่ได้
อันนี้17
17
19
19
โปรเทค
20
อะไรวะคนเก่งเกินเธอ4-5ทิกเกอร์เลย
สกิลแวนบัสหนึ่ง
skill เป็น
แล้วก็ใบนี้
ที่ไหน
ทิ้งมือหนึ่ง
ห้าใบ
เลสหนึ่ง
ดูการ์ดใบบนสุดตามจำนวน battle set ที่มีชื่อต่างกันมีสามชื่อดูครับ
เคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่งใบ
ไดหนึ่งดอฟินิก
เลือกตัวนี้
ได้สอง
เกมหนึ่งเสร็จไปได้อยู่
ไคเซอร์ ได้สามไม่มีได้สี่
เท่าไหร่17 27 37
12,000ตีตัวนี้
แล้วก็อีกฝ่ายมีเกรดสาม
โอเคค่ะเป็นเกรดสองได้เสิร์ฟหนึ่งตัวเป็นเกรดสอง
ตีครับ 2-6
12ตีข้าง skill ทิ้งมือหนึ่ง
9,000ตีตัวนี้ค่ะ
มีสามใบ
17
เสิร์ฟเกรดสองหนึ่งใบ
27
แวนการ์ดตีค่ะสกิลค่าใบนี้ทิ้ง
ไม่ไหว
ฮิตสองบวกอีกหมื่น 30 40
ตีแวนสกิลใบนี้มาลงโซบัสหนึ่งใบ
9 8 17
สแตนเรียกการ์ดหนึ่งใบสแตนใบนี้ ตัวนี้บวกหมื่น
อ่า
ใบนี้บอกว่าเมื่อสแตนเคาน์เตอร์บัสหนึ่งเข้าโซนจั่วสอง
เป็น37ตัวนี้บวก5,000 skill คล้ายๆ skill เดียวกันแต่ตัวนี้บวกแค่5,000
เกรดสอง12,000
บวก5,000อันนี้บวกหมื่นไม่ปล่อยครับ
บอลลอน
17 27
ไม่ หิ้วหิวได้พลังข้าง
แดม 2 2 4 2ไม่ลง
แบบ
ตีแวนค่ะ42,000
ใช่
ผ่านเลย
แล้วดูอีกทีว่าไง
อันนี้สแตนได้ปกติไหม
อ่ะ stand ได้แล้วค่ะได้ปกติ
ตัวนี้8
มัน8 3 5ไง
เพราะมันไม่มี
ไม่ถ้ามันปกติถ้าคิดก่อนจะเอาไว้ตรงกลาง
42เป็น52
ตอนแรกผม
ลงครับเปิด
ผมคิดว่าแบบผมมีคนนี้ในโซในหลุมผมเลยจะเรียก น้องอยู่ในนี้ผมก็เลยคิดหนักเลยว่าเอาไงดี
มือกี่ใบ
เป็นตัวจั่วได้ไหม
อะไรมาก
อ๋อ จบแล้วนะ
ความแบบ
ใช่ไหม
ใช่
ความสีอะไร
ทำกอริลล่าไม่ได้
อันนี้
เอา
3
แต่คนนี้ก็เปลี่ยน คนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น
หนึ่งแดม
เด็กที่เช็ค
ชี้พลังหมด
เดี๋ยวก่อนหน้าก็เปลี่ยนเป็นข้อเอาแดงขึ้นมือเลยเปลี่ยนตรงนี้เลย
ใช้เลยเรียบร้อยแล้ว
ไอ้28
นอนนี่ไหม
มีโดด
ทิ้งเลยนะคะ
นอนนี่ไหม
14ตีข้าง
ไม่ได้ต้องแบบลองแพ้ที่จำเป็น
ตอนนี้บอกลุกบวก5,000
โอเคค่ะ
ออกอะไรมาเยอะขนาดนั้นไม่มีเงินเลย
14
ผมเริ่มหลังผมก็จะเหนื่อย
ไม่ได้ใช่
อันนี้ตีว่างไปก่อนนะ
ค่ะ
แล้วโอ้ใหม่
2แวนนะหนึ่งในโซ
เปลี่ยนสี
บอกบนมืออ้าว3ได้ในดอกหมดเลย
ตี12เนาะ22 3 2 42อ่ะ3ได้เลย42
ไม่มีครับ
โอ้โหเรื่องจั่วได้ทั้งนั้นเลยวะสี่ใบการผ่านนี่หว่า
ข้างสี่
จั่วได้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่มี
กาดครับ
ได้สินะ ไม่ใช่ตาไม่เหมือนเลย
กาดครับ
ไม่มีคี
นะเพื่อน
42
ได้ใช่ว่า ตัวนึง
พีจี
28ค่ะ28
หน้าตาไม่ค่อยเหมือนเลย
28ขอหมื่น
ไม่ค่อยเหมือนกัน
10,000
เท่าไหร่
ตีครั้งเดียวปะ
ตีไม่เข้าครับสกิล
ไปเห็นหนึ่งครั้ง
พีจีครับ พีจีครับ
ทิ้งไม่นี้ครับจับลุกหนึ่งตัวเป็น28เหมือนเดิม1 2
15,000
เดี๋ยวเกิดเลยเล่นทีม
ค่ะ
มือกี่ใบครับ
เกิดจากตรงไหนกัน
7
แต้มจน
เกรโดร่าโปรเทคไว้
แค่นี้แหละ
สกิลแวน
20
บาสหนึ่ง
13 13แล้วก็9
เลสไปนี้
เข้าโซ่ บวก5,000โซบัส
อันนี้ก็คิดกันนะ
สอง ใช่
เคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่ง เลือกเป็นตัวนี้50%
เฮ้ย บ้าไปแล้ว trigger หกใบ
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งโม่กองสองใบ
มันจะน้อยเกินไปแล้ว
22 คีห้าไดครับ
ได้ทีละสอง trigger บอกออกใบ
โอเคอันนี้การได้ปกติไม่มีอะไร
ตีแถวหน้า
แรงจริง จะหลอกทำไม ไม่หลอกการ์ดอยู่แล้ว
มือสองใบหก ใบแปดใบ
skill van หนึ่ง counter blast
trigger แปด
อันนี้
ใช่เปล่า
มือสามใบ
17ปะเท่าไหร่
อืม
17 17 บวกห้า 23
อะไรออกเยอะสุด
สองตัว
ฮิวปะฮิวสาม
17
ใช่ คิวสาม
อยู่แล้ว
ดอหนึ่ง
คี ดอหนึ่งคีหนึ่งชั้นหนึ่ง
ขอแบทติสหนึ่งใบจากในนั้น
น้อยเลย
3
หกแปด
ที่เหลือ
ตี22ใช่ปะ
คีก็ออก20มันไม่ได้การ
22
3 2
วางทีมาแล้ว
แมทเทิร์นหนึ่ง
เมื่อลงสนามในการ
9,000บวกไปสองหกหกสองหกสามหกสี่บวกไป24,000มีหก
คิด ไม่ได้
ใบที่ตัวจาก
มีสี่ใบใบละ6,000
นั้นสองใบ
พลังถึง soul blast จั่ว
โทมัส
มีได้เงินให้ยืมไหม มีได้เงินให้ยืมไหม
อย่าคิดเอาไว้อย่างนั้น
ท็อปกองตาม
เอานี่ไปเลยยืมมาที่ไหน
เป็น 29 3 32
ไม่อยากได้
29เต็ม33 33
สามตีแวน
ใช่
4 8 22
สนใจซื้อสลิปเจ็ตไหม
กี่ใบอ่ะ
ห้าใบ
22
ตั้งขายตั้งขายทำอะไร
คิวพลัง
2 3
เนี่ย
สลิปเจ็ตไม่ดีเหรอ
ไม่มี
โจ๊กตั้งขายทำไมวะ
ตัวนี้มีการ
มือสองติดข้าง
ไม่มีครับ
ตัวนี้ยืนสูง
ไม่กัน
อ่ะไป
เปิดเกมหนึ่งขึ้น
เล่นจริงด้วย
แปดสิบใบบวก5,000
สาม
20
กูได้ไล่ของกูกันนะ
แล้วก็สกิลก็ 5,000เป็น34
17
แพ้แล้ว
ตัวนี้มีการดูกองก็
แวนการ์ดโจมตีใส่แวนการ์ดเลย skill
33
ค่าไป
ได้อยู่
เลือกไม่ call ค่ะ ถ้าไม่ได้ call แวนการ์ดจะตีไม่เข้า จะไม่ได้บวกพลังจะเป็น12,000ได้เข้า
นี่กันนะ
ผมตีสี่
อ๋อใช่ใช่ใช่ปล่อย
ไม่
ปีเจ็ด
สาย
ชิว
เป็นห้าเนาะ
ใช่
น่าจะขึ้น
อันนี้ตีเป็น
ใช่ค่ะ12,000
โดยไม่ต้องเสียความ
อะไรวะอะไรอยู่ทั้งเกมไปเดียวเป็นไปได้ไงวะ
เอามาเล่นคู่กัน
สอง
ได้ตอนเมื่อกี้พี่พลาดพี่ไปตอนที่พี่ไม่ได้พลาดพี่
18
ปล่อยให้มันเสีย
เสียปุ๊บไปที่เดิมแล้วก็มา
18บวก12
22 32 47อันนี้ไม่เข้าเลย
ไม่เข้า
ไม่มี
จบเทิร์น
ไม่มี ผ่านเถอะ
เอา
ตีเจ็ด
ไม่เสร็จของแอซิดก็คือสันติไม่ใช่ทางออก สกิลวิกเตอร์ครับเปิดเจ็ด แต่ว่าทำให้ออราเคิลมี power ปกติเรียงจะวาง ถ้าไม่รู้ดงตากวาง
อ้าวหลุด จริงๆมันก็ไม่รับหลุดหรอกถ้าไม่หลุดเก็บสอง
แบบว่ากวางมา
เข้าครับ ชี้มา
12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ๋อ11เปิด
ชี้มา ไปนี่ผมลองสาม ไม่ใช้เลย
ผี สกูเก็ต ไอเอาโอเวอร์ทิกเกอร์แดงให้หน่อย ปิดประตูก่อนนะมีข่าวโอเวอร์ยิงดุมาก โอเวอร์แดงไปหนึ่งเนาะ ได้สแกนตรงนี้
เอาซ้ายไปเลย
ตายได้
โอเวอร์แดงขายเท่าไหร่
มันไม่ใช่ในดอก
105
โอเวอร์แดง 150
ได้ทิ้งเลยนะ
อะไรโอเวอร์ฟ้า
ได้เกต2 1
โอเวอร์แดงคือไม่ใช่เนชั่นไม่ใช่เจแดง โอเวอร์แดงคือ โอเวอร์สีแดง
ต้องนั่งกลับ
อันนี้ผมเหลือกี่ใบ ข้อใบหนึ่ง
ที่น่าจะออกที่มาสักใบสองใบ
ฮะ
ถ้าไอทีผมโดนหมดเลย
อยาก
กับแต่ก็
เพราะว่ามันจะ
ปล่อยสีดำอย่างนั้น
ห้ามการดด้วยออโต้
13เป็นสกิล
ได้ไม่ออก เหลือสี่ใบ
13
เรียงไว้เลยหรือว่า
มันได้เอาแต่นอร์มอน
5ใบหรือว่าเรียงทีละใบ
แล้วก็ดอ
ห้าใบ
อย่างนี้นะ
เออ
ฉันบอกว่าตะกี้
จะนั่งเก็บโซทำเก้าใบไม่ทัน เพราะเจอพอลูอาร์เริ่มก่อน
คนนี้บอกว่าคนที่สอง
แต่ถ้านารุมันเริ่มก่อนมันสะสมโซแล้วระเบิดทีเดียว
ตอนนี้บอก5,000ป่ะ
ไม่บวก
อ๋อไม่บวก
25
คนนี้บอกว่าเห็นเรียนรู้
เพราะลูอาร์กันไปเริ่มก่อน
ฉันบอกฉันจะส่ง
โอเคแวนการเรียบวก
ฉันลืมฉันต้องไป
แวนให้เป็น
คืนนี้แพ้ไหม
ทิ้งใบนี้ มือกี่ใบ สามใบได้สามเป็นหก
เกมที่แล้วระเบิดโซตีลูอาร์กระจุย
ทิ้งใบนี้
ใช่
ไม่มีครับ พลัง อันนี้
อันนี้ยังสองอยู่เนอะยังไม่ขาด
ชนะสามแล้ว
เราพลังแวน
อันนี้ได้ไป2 ครับ
เขียนก็ไม่ขึ้นจั่ว
2 2 3 7 4 2ครับคาราบา
9 34ครับ
ถ้าเกมนี้ผมกักแดมกาได้
อันนี้บวก
สี่หนึ่ง
เพราะว่าจะไม่มีตัวเล่น
อันนี้
17 22ครับ
ถ้ากักแดมผมโต
อันนี้บอกเรียน
แล้วก็พอเขาเทิร์นผมก็กระหน่ำซัมเมอร์เซ
เออว่ะ
อันนี้
9มาใส่
เมื่อกี้ผมลืมคิดต้องนั่งกักแดม เพราะว่าแดมมันคว่ำ
23
อันนี้17 22ครับ
12ไลท์2
เป็น26ครับตัวนี้สกิล
1
ใช่ตีหนึ่งสี่หมื่น
2 3
26
ตัวนี้
อันนี้ของใคร ทิ้งมือหนึ่ง
ฮิวหมดแล้วนี่
ไม่เชื่อ
ตัวนี้ลุก
ฮิวหมดแล้วอย่างน้อยอุ่นอย่างน้อยไม่ขอฮิวไปที่หกที่ห้าแล้ว
ก็คือต่อมานี่คือไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะ
กูโดนโกงจริง มันจะ
ตัดนี้ได้
ขอ20,000
อันนี้24
พี่เวที่ห้าแต่ว่าพี่โกงแล้วเพราะพี่บอกมาสามใบ
อันนี้คือเวฟสุดท้าย2ขีด
เหลือสาม สี่ห้ากับสองคี
กดอีกรอบไหม
อันนี้เป็น
เกียร์ที่
39
ไม่ปลาเดี๋ยวอุ้ยเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะ
อากาศเนี่ย
เหลี่ยมนะจับได้อยู่นะ
เราพลัง
เกมไลโอไม่เดียวเลยเหลี่ยมนะ
อากาศสองใบก็ไม่รู้ทำไมไม่ขาย
ผมก็งงพี่แหละผมงง ทำอากาศสองใบ อุตส่าห์กักแดมโชว์เธอเลย
20 25
4 3 2
เคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่ง ตัวนี้ห้ามสิบ
ถ้าไม่กัด
บัตหนึ่ง
เก็บไว้ก้าวหน้ามีโอกาส
วูบดิอะไรมาเอามากันอยู่
ไม่ได้
แต่ก็แต่ไม่รู้วูบเพราะว่าเขาเชิญจั่วฮิวทุกเชิญเลยจะเป็นฮิวไปที่ตลอดเลย
นะครับ
เขามี
แม่ไหนเอา
ได้กล้านะ
แย่
เคาน์เตอร์บัสหนึ่งโม่สองใบ
ที่มันก็ไม่ทัน
โอเคมีเก็บหนึ่งส่งการถูกโม่ข้างนี้ขอการสองใบ
อ๋อเข้าสายบ้าง
ไม่อยากเข้าหลัง
ที่มีสี่ใบเหมือนเดิม24,000ให้ข้าง
เรียกการ
โซบัสจุด
กูพอเลือกจะเลือก
ได้ครับ
เลือกโปรโม
24,000
มี
ตีแวนใช่ไหม
ใช่
อันนี้ลงมาผม5,000
จะได้เลือกอะไร
แล้วก็ของแม่
เด็กครับ
12,000ถ้าจะการขอสองใบตีเนี่ย
บวก5,000บวก5,000
ไม่อยากเจอ
18แล้วนะ
แวนตีค่าไปนี่ทิ้ง เคาน์เตอร์บัสหนึ่งโม่สอง
17ไปแล้ว
2ได้1 2ที ได้เริ่มหลัง
8แวนครับ7
โม่อีกสองใบนี้
ใช่ค่ะ
ใช่เฉพาะ
อันนี้
เป็นอยู่ที่22,000
ยังไม่บูท
อันนี้แบนตีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนึ่ง
คีลุ้นมืด
คิดว่า
ถ้าเป็นคีอากาศ
จบกันแล้ว
ชี้ ข้างนี้
แต่เห็นแมลงมีไฟ
23 31ครับ2คี3ได้
กีครับ
จบการต่อสู้ที่เป็นการเกรด3โจมตีคู่แข่งเจ็บแดมโซบัสหนึ่ง
22 27 32 2คีแล้วก็
ลุกไป
มันทิ้งมือนะนี่ก็ทิ้งนี่ก็ทิ้ง
เอา24,000ออก
ใส่แบบน้อง5,000
ตีแล้วก็บวกอีก2สี่ ส่วน
ที่มือได้
เป็นอยู่ที่29บวก4 33 2ชิเอ๊ะ19 29 39 39บวก4 43อ่ะ43 2
4 24มีการเปิดกอง
เทคเอาครับ
ขอบคุณค่ะ
29
จบได้เลย